ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนา ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว มาเผยแผ่ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับฟัง พระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ก็คือ สัญญา 5 ประการ คำว่าสัญญาก็คือการ กำหนดหมาย ความ จำได้ ความหมายรู้ รู้อะไรก็คือรู้ รูปเสียงกลิ่นรส โผฏฐัพพะ และอารมณ์ที่ เกิดกับใจ เมื่อ รู้อย่างนี้ สัญญาก็จำว่า สิ่งที่เห็น ก็คือ จะเป็นสีเขียวสีดำสีแดง ถ้าเป็นเสียงก็ เสียงดังเสียงค่อยเสียงเบาเสียงคนเสียง ระฆัง กลิ่นก็เป็นกลิ่น ที่หอมบ้างเหม็นบ้าง คือจำได้ ก็คือ รู้จัก อารมณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนั้นๆ เมื่อ เข้าไปพบเข้าไปเห็น เข้าไป ได้สัมผัส ก็เป็นไปตามอารมณ์ ความรู้นั้นๆ เป็น รูปสัญญา หมายรู้ว่าเป็นรูปสัทธสัญญาก็หมายรู้ว่าเป็นเสียง ถ้า เป็น กลิ่น ก็เป็นสัญญาในกลิ่น ในรสก็เป็นสัญญาในรส ในสัมผัสก็รู้ว่าเป็น สัมผัส ในองค์ธรรมทั้งหลายก็คือ รู้ตามสภาวะธรรมนั้นๆ ตามสัญญาที่ จำเอาไว้ได้หมายรู้เอาไว้ได้ ก็มีอยู่5ประการด้วยกันนั่นก็คือ ในประการแรกอนิจจสัญญา กำหนด ว่าหมายว่า ถึงความไม่เที่ยง การเรียนรู้ในพระพุทธศาสนาก็คือ เป็น รู้เพื่อที่จะ รู้สภาพตามความเป็นจริงว่า รูปร่างกายเป็นของไม่เที่ยง สิ่งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตเป็นของไม่เที่ยง รูปนามของเราก็ไม่เที่ยง คนรอบกายเราคนในครอบครัวเราก็ไม่เที่ยง ก็จำได้หมายรู้ว่ามันเป็นอย่างนั้น และมันก็เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา ถึง บ่งบอกถึงธรรมชาติว่าความเป็นของไม่เที่ยง ในประการ ที่สอง อนัตตสัญญา กำหนดหมายความเป็น อนัตตา ก็คือความไม่มีตัวตน อย่างเช่นของบางสิ่งบางอย่างที่เรามี ไว้ก่อนๆนั้น บางสิ่งบางอย่างก็อันตรธานหายไปแล้ว นั่นแหละเป็นอนัตตา ที่สุดรูปร่างกายของเราเดี๋ยวก็หายไปจากโลกใบนี้ก็นั่นแหละเป็นอนัตตา และที่สุดก็แล้วก็ไม่มีใครสนใจไม่มีใครรู้ ก็วันเวลาก็ล่วงเลยไป นั่นแหละเป็นอนัตตาความไม่มีตัวความไม่มีตน ในประการที่สามมรณะสัญญากำหนดหมายถึงความตาย ทุกชีวิตก็มีความตายเป็นที่สุด ไม่ว่าจะตัวเราไม่ว่าจะคนรอบข้างเรา ไม่ว่าใครๆในโลกใบนี้ที่สุดแล้วก็ตาย ท่านให้ระลึกนึกถึงความตายอยู่เนืองๆบ่อยๆเพราะว่าก็เป็นกรรมฐาน เพราะว่าเมื่อระลึกนึกถึงความตายบ่อยๆเนี่ย ก็จะได้ไม่เกิดความโลภจะได้ไม่เกิดความ โกรธจะได้ไม่เกิดความหลง เพราะคิดว่าเดี๋ยวเราก็ตายไปแล้วโลกเอามาก็ไอ้แค่นั้น โกรธไปก็ไอ้แค่นั้นประเดี๋ยวก็จากกันไป หลงมากเดี๋ยวก็จากกันไป ที่สุด ความตายก็มาริดรอน ไม่ว่าจะทรัพย์สินที่เรามีอยู่ก็หายไปชีวิตเราก็หายไปจากโลกใบนี้ ในประการที่สี่อาหาเลปฏิกูลสัญญา กำหนดหมายความปฏิกูลในอาหาร ผู้ที่ประพฤติปฏิบัติวิปัสสนาภาวนา ยามจะ กินยามจะรับประทานยามจะฉัน ก็ต้องพิจารณาถึงสิ่งที่แท้จริงของอาหารที่กินก็ที่สุดก็เป็นของปฏิกูล ที่เราเห็นอยู่ในถ้วยเห็นอยู่ในจานก็คือ ก็นำมาประดับ ให้น่าดูน่ากินน่าสวยน่างาม แต่ว่าเมื่อพอเข้าปากไปแล้วเคี้ยวไปแล้ว มันไปปนกับน้ำลายไปปนกับอะไรต่างๆที่สุดแล้วมันก็เป็นของ ปฏิกูล เป็นของน่าเกลียดไม่น่าดูไม่น่ามอง ผู้ที่ประพฤติปฏิบัติธรรมก็ต้องพิจารณาให้ได้อย่างนี้ ถึงจะเข้าถึงธรรมที่ตนเองประพฤติปฏิบัติ ในประการที่ห้าสัพพะโลเก อนะ พิรตสัญญา นิยมยินดีในโลกทั้งปวง นั่นก็หมายถึงว่า เราจะต้องเวียนว่ายในวัฏสงสารต่อไป ถ้าตราบใดยังไม่เข้าถึงมรรคผลนิพพาน ฉะนั้นการทำทานก็ตาม รักษาศีลก็ตาม การเจริญจิตภาวนาก็ตาม เราต้องอธิษฐานถึงความมุ่งหมาย ถึงหลุดไปจากโลกทั้งหลาย ก็คือเข้าถึงมรรคผลนิพพานนั่นเอง ถ้าเรายังมัวเวียนว่ายตายเกิดในภพภูมิต่างๆ ก็ยังเป็นทุกข์ล่ำไป แต่การอธิษฐานบารมีสร้างความดีความงามเพื่อมรรคผลนิพพาน อันนั้นเป็นสิ่งที่พระพุทธศาสนาสูงสุดสอนไว้อย่างนั้น ท่านได้สรุปว่าภิกษุทั้งหลาย สัญญา 5 ประการนี้เมื่อบุคคลเจริญและก็ทำให้มากแล้ว ย่อมได้ผลมาก มีอานิสงส์ใหญ่ ไปจนถึงเข้าถึงมรรคผลนิพพานในที่สุดนั่นเอง อาตมาภาพก็นำหลักธรรมที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้แสดงไว้ดีแล้วมาเผยแผ่ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง เจริญพร